สวัสดีครับ ผมอาวทิดหล่า JB channel ครับวันนี้มีโอกาสได้เข้ามาเจริญอาหารเย็นกับทั้งไข่ เจ บี Record เนาะครับเนาะ
สวัสดีครับผมปุ้ย เจ บี Record Channel ครับ
สวัสดีครับผมจันซ่า เจ บี Record ครับ
เอาจะบอกซื้อ
สวัสดีครับผมต่ำจอบลอย เจ บี Record ครับ
โอเค ครับเห็นไหมอาจารย์อาจารย์ซิมก่อน
วันนี้ก็มา แต่ว่ามี
อาวุโสพันเต
ของกินหลายครับ
อาวุโสพันเต
เอ
ยะทาวัดโบแมน
ใหญ่
เออกินเขามื้อนี้
อาวุโสจินก้อนแหม
แกงเห็ดโอ้โอ้
หนูกะเพราแกงเห็ดยังก่อน
แกงเห็ดพึ่ง
เห็ดเผือก
เห็ดเผือก
เห็ดตับเต่า
อืมโอ้ยอันนี้โทษนะครับอันนี้เป็นน้ำซ่าเด้อ
แซ่บ
เดี๋ยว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 
ซาไหนซาไหน
ว้าว
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ออดลืมดาครับเซียวครับเซียว
คิดฮอดเจียวน่ะ
กินหอดเซียวเซียวออกจากโรงพยาบาล
เดี๋ยวเด้อ
โอ้ยอาจารย์ออดได้เซียวยังขึ้นหอดอยู่เด้อกันต้องชิมนี่ก็ได้
สวัสดีครับ
ไปละอาจารย์โกะ
มาอย่างอีก
สวัสดีครับ ผม เจ บี ปุ้ยครับ
เฮ้ย อุ้ยเจบี
ปุ้ย เจ บี
เฮ้ยไม่ใช่
โกตัง เจ บี ครับผม
เฮ้ย
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
เอ้า
เอา
นิมนต์
อาหารโอ้ยอันนี้เราลงกัน
นี่ยังไง
ที่เขา
กินข้าวตัว
คำเขาคำเขาโอโอไหมคำโอโอไหม
ครับครับมามามา
เดี๋ยว กินข้าว
เอาเลยบ่เอาเลยบ่เนี่ย
โทษแล้ว
กินข้าวไง
กินข้าวกับปู
ไม่ใช่กินข้าวแล้วกินปูไหม
เอียงอะไรนี่เม็ดเอียงอะไรนี่
ลูกไหน
ไม่ยังล่ะ
เม็ดเอียงเลย
ลูกไหน
กินได้เยอะ
แต่บ่
ลูกไหน
ในบักแต่
น้อย
ลูกไหน
ได้บักแต่เฮ้ยยังได้บักแต่
อันนี้อันนี้เขาเรียกปูอะไร
เล่นน้ำไข่
ปุ้ยอันนี้เรียกปูอะไร
ใช่ปูทอด
ปูทอด
ครับหมูทอดกระเทียมพริกไทย
ทอดใส่กระทะด้วยนะอาจารย์โป๊ะโป๊ะ
ปูทอดกระเทียม
เยอะ
เราตั้งมุมเราตั้งมุมไอ้โต๊ะกับข้าวได้ไหมเนี่ย
คำเขาเด้อ
ทำไม
คำเขาเบาเท่า
เดี๋ยวโอ้โหแก้วบอกย่างบอง
ครับ
ครับ
เอาเชิญเชิญครับเลยเอาเลย
จับจับจับครับ
อันนี้ที่นั่งที่นั่งกันอยู่นี่ปลอดเชื้อทุกคนนะครับ
ปลอดเชื้อครับปลอดเชื้อตรวจตรวจกันมาแล้วครับ
มาแล้วครับสแกนแล้วครับมีใบครับ
ของผมไปตรวจที่โรงพยาบาลทานบัตรศึก
ปรากฏว่าเลือดบวก
ตรวจฟรี
ผมไปนอนมาแต่ผมไม่ตรวจ
โควิดไม่เป็น
เขาเขาเอาอะไรไม่รู้ทะแยงเข้าไปที่รูจมูก
ไอ้ที่ปั่น
ประมาณนี้เลย เอาเข้าไปสุดเลย
อันนี้เสียค่าตรวจไหมครับ
ฮะ
เสียค่าตรวจ
ไม่เสียของผมฟรีผมใช้
แล้วยังนี่
ผมใช้ไอ้
บอสแล้วยังนี่
บัตรทานบัตรศึก
อ๋อ เป็นเป็นความรู้
ก็ขอบคุณทางโรงพยาบาลผมใช้บริการโรงพยาบาลอยู่บ่อยๆ ที่วิภาวดี
วิภาวดีโรงพยาบาลวิภาวดี
ครับ คุณหมอเก่งทุกคน
หมอเก่งทุกคน
ต้องขอบ
ได้ยินข่าวว่าเขาจะเอาเตียงสนาม
อามากินข้าวครับบันนี่
สองสามหมื่น
หลังจากที่สนทนากัน
ลพบุรี เตรียมตัว
อันนี้ปลอดเชื้อทุกคนนะครับ
ปลอดกับอลังไม่ปลอดคนเดียว
ขอโทษด้วยเอาขาเชื้อโควิด เอากินข้าววันครับ อุ้ยเนาะ
พอเจริญอาหารไหม
เจริญ
บะหมี่ไหมบะหมี่
บะหมี่เจริญ
เออบะหมี่แบบอาหารสิงโตไหม
อาหารสิงโต
อาหารสิงโตมี แต่เงินอ่ะไม่มี
อาหารสิงโตมืออาหารสิงโต
อาหารมือนานสิงโตที่ไหน ซีเมียนซีเมียนอันนี้แม่ซีเฮดเดิน
แมน
ตั้งแคมป์เฮ้าไหม คือได้ผมว่า
ไม่แม่นละ
บ่ได้กินโดนอาหารสิงโต
อลังไม่ใส่วะ
เอออลังไปใส่ที่
ลังไปใส่
ล้างไปใช้ก็ไปกินเขา
ยังกันเนาะ
เขียดยังเออเขียดยัง
ลังเลย
ล้างไปใส่ล้าง
ลัง ลังไม่ใส่วะ
ไอ้อ้วน
เอากินข้าว กินข้าวกินข้าว
มาแม่กระโดดมาเออเรียกกับเขา
ทำอะไรกันนี่
เอาเอามามากินข้าวไปใส่มา
เขาตัวเนาะ
รุดลม
ผู้ไหนวะ
เดี๋ยว
เขาทำอะไรกันครับ
เดี๋ยว
โอ้สวัสดีครับ ผมปุ้ยเจบีครับ
ปุ้ยอยู่นี่
อ๋อ
ผมรู้แล้ว
สวัสดีครับ ผมอาหลัง JB channel ครับผม
ผมรู้แล้ว
ขอโทษด้วยนะครับ
อาหลังแจ้งอาจารย์โก้
เดี๋ยว
ผมรู้แล้วว่าไปโคราชอาจารย์โก้โดนแกล้ง
มึงมึงมึงล้มมึงล้มเนี่ยนะ มึงมึงดูตัวมึงดูเขาด้วย เนี่ยแขนขาหักมาทำไง
วันนี้เขาทำอะไรให้กินวันนี้ มีแกงอย่าง
ทอดปูทอดปูใส่กระทะ
แกงเห็ด
ปูทาราบะปูทาราบะญี่ปุ่น
เฮ็ดอะไรเฮ็ดเต่าไงเฮ็ดเต่าง่อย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 
เออนั่นแหละ
เดี๋ยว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 
อันนี้ปูง่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน อันนี้ช่องใคร
ต้องเอาที่หลัง
ช่องอาทิตย์ละ
อาทิตย์ละ
ตาคลิปนี่มา
ใช่ไหมครับ
ขอสามสิบเปอร์เซ็นต์เด้อเพราะว่าใส่ซื้อปุ๋ยจะมีหลายเฮีย
โอเคโอเคได้
ว้าย
ไม่ยังเลย
มัม
พี่
มัมมัมคอกมัมใส่
มัมทอดมัมย่าง
พี่เราจะเปิ้ลหน้าดังเจ้า
โอ้โหเอากับไปปกติเฮาเอา
อันนี้ลองทำท่าชิมดูมันอร่อยไหม
โอ้ยแกไม่ต้องทำท่าหรอกแกก็กินไปเลย
เอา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 ให้ชิมให้ชิม
ไม่กิน
จะโกะ
ไม่ไม่กิน
อาจารย์โกะก็โดนอลังบางอย่าง
เดี๋ยวผม
ผมรู้อยู่
ชิมดู
บังเอิญว่าพี่โก้ไม่ไม่กินเนื้อ
เอาของใครที่ชิมอ่ะเอาที่ลา
เอาที่ละชิม
ลองชิมลาชิมดู
ว่าแล้วเชียว เต็มหรือยังต้องสาย เต็มหรือยังลูกตัวเลขยังวิ่งอยู่ไหม
ทหารยังอยู่
อร่อยมาก
อาจารย์ขวัญ
ไปไหนล่ะนี่ โอ้ย
อาจารย์ขวัญดูว่าตัวเลขมันวิ่งอยู่ไหม
วิ่งครับวิ่ง
จองอาทิลายไหมครับ
แมน
จะไปโดนนะ
มื้อนี้เฮามวนมวนกันเนาะโอ้ย
ผู้ใดทำหนึ่งเชียงใหม่นี่ผู้ใดล่ะผู้ใดเสียงรถผู้ใดล่ะ
พี่น้อง เจ บี เฮามาพอกันมื้อนี้
ผู้ใดมานอนเลย
ผู้ใดมาเนาะ
ผู้ใดมานอน
ไหนมาวะโอ้ย
ชิมตรงนี้
รอโอกาสนี้มานานแล้ว
ผู้ใดมา
นี่
ผู้ใดมา
โอ้ไปละ
ผู้ใดมา
ไปละบ้านนี่
ตำรวจมา
อีกกำเลยวะ
ตำรวจมาบ่
ทำไรกัน
เอา
ว่าแม่ผู้ใด
มามามา
มามามา
โอ้ยผมปุ้ยเจบี้ครับ
แม่นแล้วปุ้ยแล้ว
นึกว่าใครโอ้ย
กำลังเล่นสนุกเลย
เออ
กำลังเล่นสนุกเลยเอาสักทีไหมล่ะ
พี่ตีอย่างนี้ได้ไง
เอาสักที
ไม่พี่ตีอย่างนี้ไม่ใช่ มันต้องปล่อยแบบผ่าน
ฟัน
นี่เสียงดังไม่พี่พี่ตีอย่างนี้
ผมว่าเอาว่าพอแล้วมั้ง สงสารได้หลังมันวะ
คนละอย่างกับเล่นตลกแล้วเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ต้องจับประกอบแล้ว
เอาตีไม่เป็นต้องอย่างนี้ นี่อย่างนี้
อย่างนี้เสียงมา
เอาเอาใหม่ไหม
อย่างนี้มันเจ็บ
เอาใหม่ไหม
เออเอาใหม่ เออ
ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้
ลองไหม
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ไม่ต้องลองแล้ว
ไม่ใช่เดี๋ยวโดนไปแล้ว
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เปลี่ยนนะ จานเปลี่ยนนะ